สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวก็พามาติดตามตัวเลขแนวทางของหวยรัฐบาลไทยของอาจารย์หนุ่มบางเกลือนะคะ แตกมาแล้วนะคะ ค่ะ มาเน้นๆให้แบบไม่เหมือนใครนะคะ พี่น้อง กลับมาให้ด้วยนะคะ ทั้งตัดให้ทั้งตัวตรงทั้งตัวกลับนะพี่น้อง แต่งวดนี้อาจารย์บอกว่ามั่นใจมากๆเลยนะคะ ฟันธงไว้ที่ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ จับคู่ให้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของหนุ่มบางเกลือนะคะ หวยฮานอยอาจารย์นัดไว้ 5 โมงเช้าค่ะพี่น้อง <coughs> นะคะ 5 โมงเช้าแน่นอนนะคะ ผู้ใดอยากได้ไวก็เข้ามาในไลน์กลุ่ม ส่งปื๊ดส่งปื๊ดก่อนลงช่องเลยนะคะ หวยลาวก็ส่งให้แล้วนะคะ สำหรับผู้ใดที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะคะ ซ้อก็ส่งให้ไปเบิดแล้วนะคะ ตอนนี้อาจารย์ก็ทยอยส่งเลขมาเป็นระยะระยะนะคะ <laughs> ซ้อเขียวก็จะเว้าให้ทุกอาจารย์เป็นระยะระยะเหมือนกันนะคะ พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่ให้ความเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูซ้อเขียวด้วยดีเสมอมานะคะ คุณครูบาอาจารย์นี่ยกไว้เหนือหัวไม่ทิ้งคุณครูบาอาจารย์แท้แน่นอนค่ะ พี่น้องคะ ค่ะ มื้อเช้านี้ก็โอนปัจจัยไปซอยร่วมอนุโมทนาสาธุกับอาจารย์หนุ่มบางเกลือเนาะ คุณแม่ของน้องแม่เล่าที่เพิ่นเสียเนาะค่ะ เลขเพิ่นบ่เข้ามื้อคืนนี้ก็บ่เป็นหยัง เฮาคิดซะว่าเฮาได้ย้อนหลังจากเพิ่นมา เฮาก็ร่วมอนุโมทนาสาธุไปนำกันกับเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวคิดจังซั่นเด้ ถ้าจะรอให้มีโอกาส มันไม่มีโอกาสสักครั้งหรอกค่ะพี่น้องนะคะ คนเฮามันต้องทำด้วยจิตด้วยใจนะคะ อย่าหวังน้ำบ่อหน้า เราต้องคิดดูย้อนหลังมั่งนะคะ เพราะคนเฮากินอยู่ซุมื้อ ไม่มีวันไหนที่ไม่กินใช่ไหมคะ เฮาก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันยามมันคับขันเนาะพี่น้อง ผิดถูกไม่ว่ากัน ตัวเลขมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มันบ่เกี่ยวดอกว่าสิถืกบ่ถืก น้ำใจนะ ให้กันได้ทั้งนั้นแหละ คนเราอะ น้ำใจมันหายากนะคะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของหนุ่มบางเกลือนี่ให้มาแล้ว ในรัฐบาลไทย แล้วฟันให้เม็ดเดียวนี่พี่น้อง หลายคู่ก็จริงอยู่ แต่ว่าเราเน้นให้เม็ดเดียวนะคะ พี่น้องเอ้ย <coughs> แต่เฮาฝันเองมันก็ยังบ่แม่นเนาะ อันนี้มีอาจารย์จับคู่ให้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะคะ ค่ะ ซ้อเขียวมีตัวเลขฟันธงให้อยู่เด้อพี่น้อง ตามหวยไทยรัฐบาลซ้อเขียวเด้อ เดี๋ยวซ้อเขียวจะฟันธงให้เป็นบางคลิปอยู่ มีอยู่นะ สกู๊ปชีวิต <laughs> นะคะ ซ้อเขียวจะพาไปเบิ่งตัวเลขอยู่ ได้มาแล้ว ตัวเลขแบบจะๆ จังๆ มาคือกัน ได้มาแบบกระชั้นชิดเลยนะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะพาไปถ่ายคลิปเบิ่งบรรยากาศอยู่วัดนำเนาะค่ะ ว่าเขาเจ้าเตรียมหยังแน่ได้หยังแล้วนะคะ ในการจัดงานในบุญบ้านประจำปีนะคะ บุญประจำปีบ้านซ้อเขียวนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลบ้านแพงสีก็มาเด้อพี่น้องบ้านไกลเรือนเคียง <laughs> คันได้ยินว่าประกาศนี่ <laughs> มาโหลดไอศครีมกังเว้นหมอลำกังเว้นค่ะพี่น้องซอเขียวทำโรงทานไอศครีมนะคะขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC ที่ร่วมอนุโมทนามาร่วมกันกับซอเขียวนะคะค่ะก็รวบรวมอยู่จะได้พอสองทางบ่บุญนี่ก็ได้ เนาะ มันก็เป็นปัจจัยบ่หลายเนาะเพิ่นก็รวมเข้ามาอยู่ก็ได้เท่าใดก็คงจะไปเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้องตามกำลังศรัทธาเนาะค่ะ อะไรเหรอลูก สวัสดีครับ FC ของคุณแม่หน่อยครับ
สวัสดีครับ
น่ารักมาก
เป็นแบบเป็นวันนี้มาแล้วก็มีถั่วดำ
มากหลายมากไอติมพี่น้อง มันเป็นเจได้ไอศครีมกินได้กินอิ่มเลยล่ะขนาดเป็นหวัดน้ำมูกไหลอยู่นี่ไปกินไอศครีมบ่เป็นหยังพี่น้อง เงิดบ่ ว้ายซอเขียวเงิดพ่อตายเป็นลางคนมันสิกินได้บ่บัดนี้ขี้มูกไหลย่ำหยะอยู่อันนี้กินแล้วเศร้า <laughs> พี่น้องเอ้ยธาตุคนมันบ่คือกันเนาะค่ะ
ไอติมมันใส่ยาไว้อยู่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
อ๋อเหรอ ไอติมมันใส่ยาหรือว่าหลอกกินไอศครีมเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวแม่จะไปดูอาหารเจให้หนูกินนะ
อาหารเจเหรอ
ใช่
อาหารเจหนูว่า
ที่ไม่ กินได้สิ
แป้งแหละ
หาวนอนวันบ่เคยได้รับได้นอนพี่น้อง
โอ้ยหนูอยากกินไอติมแบบ
เดี๋ยวแม่ซื้อให้แม่พูดเลขก่อนนะแม่พูดเลขก่อนโอเคไหมทำงานก่อนนะ ค่ะ
แม่ครับเอาฝ่ามือมา
นานมาซบแล้วครับมาซบแล้วครับ รักคุณแม่ไหม
รัก
ให้พี่น้อง FC ถูกเลขทุกคนเลยนะ
ครับเห็น FC แม่มาตั้งเยอะตั้งแยะ
เหรอ FC แม่ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ให้ถูกทุกคนเลยให้ถูกทุกคนเลยไหม เนาะ ให้ถูกทุกคนเลยนะคะ
เอาเป็น ล้านคนเลย
เอาเป็นล้านคนเลยเหรอลูก
ใช่
โอ้เก่งจังเลยใครเข้ามาดูคลิปนี้ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ให้ได้ ทุกคนเลยเนาะให้ถูกเลขกันทุกคนเลยล้านคนเลยเนาะ น้องพุทโธให้พรพี่น้อง FC นะคะ ให้ถูกเลขทุกคนเลยล้านคนว่าสั่นทั้งคนเขาก็ติดตามแม่ได้20,000กว่าคนหนึ่งพี่น้อง เอาไผสิมียอดวิวเข้ามาไผสิเข้ามาติดตามไผสิเข้ามาเบิ่งไผสิมาเอาโศกเอาพรน้ำน้องพุทโธเด้อบัด <laughs> สาธุพี่น้องให้สมพรปาก ให้พรน้องพุทโธจงสำเร็จแก่พี่น้องเด้อค่ะบอกเลขไหม
มาครับ 07ครับ
ฮะ
หนูได้07
นะ ได้07นะ
ใช่ครับ
ไป 07ละ 3
07มันจะทำให้หนูรวยเป็นพันปี
โอ้ 07 จะทำให้หนูรวยเป็นพันปี
ล้านปีที่หก
อันปีเลยเหรอ โอ้ยผู้ใดเห็นคลิปนี้ระวังเด้อเอาดีๆเด้อเลข07เห็นบ่ เลขน้อยออกแล้ว
เอาดีๆหนูเป็นคนสดจานรวย
เลขที่เขาบอกเมื่อนั้น เอาไปซื้อน้อยได้ไหมเลขพุทโธวันนี้
เอาไปซื้อเยอะๆมันแหม
เอาไปซื้อเยอะๆ <laughs> ค่ะ ไหลเวลาหลับไปเนาะ
ไม่มันพักดูอะไรเนี่ยทำไมเย็นจัง
โอ้ย เราไปสรุปตัวเลขแนวทางของหวยรัฐบาลไทยขอ้งคุณพ่อ
โอ แบบ
ของหนุ่มบางเกลือนะคะงวดวันที่16มีนาคม67กันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของหนุ่มบางเกลือนะคะที่แรกก็ว่าจะขึ้นให้ด้านข้างนะคะหลังจากคุยกันแล้วมันเบิ่งตัวเลขมันหลายโตเนาะก็เลยเอามาคุยกันในด้านนี้ดีกว่าค่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ งวดวันที่16มีนาคม67เตรียมสมุดปากกาเรียบร้อยนะคะ3ตัวเด่นให้950ค่ะพี่น้อง นะคะแล้วก็650นะคะ2ตัว69และ96นะคะ59 95นะคะ49 94 79 97 89 98 29 92นะคะ26 62 05 50 99และ66ค่ะบนล่างเน้นล้าน%เลยนะคะพี่น้อง แคปหน้าจอนะคะเด่นให้05 50เม็ดเดียวนะคะพี่น้องเรียกหลายๆคู่นี่เน้นให้แค่05และ50นะคะ3ตัวเน้นทั้ง950และ650นะคะ9กับ6ตัวเดียวกันเพิ่นเลยเขียนกันไว้ค่ะพี่น้องเอา แคปหน้าจอค่ะ ชอบก็จัดคัดกระพานค่ะพี่น้อง
เลี้ยงหนึ่งอีกแล้ว
เลขทั้งหมดมีกี่คู่1 2 3 4 5 6 7 8 9
ทำไมของเรามันเป็นแบบนี้ ทำไมมันโยกเอง
10 เลข10คู่พี่น้อง อาจารย์ว่าบ่มีพลาดอยู่ในนี้ว่าซั่น ไม่มีหลุดมาแน่นอนนะคะล้าน%นะคะพี่น้อง แคปหน้าจอค่ะสำหรับเลขอาจารย์หนุ่มบางเกลือมีทั้งฮานอยนะคะให้ทุกวันแตกทุกวันค่ะพี่น้อง เมื่อนี้อาจารย์นัด5 โมงเช้าเลขค่อยจะส่งมาค่ะพี่น้องนะคะ บางที่เกิดอุบัติเหตุทางสัญญาณกะได้ส่งให้ไลน์กลุ่มไว้ก่อนไก่ยังดีค่ะพี่น้องใครอยากได้ตัวเลขเร็วรวดเร็วทันใจสั่งมาทางไลน์เลยนะคะพี่น้อง ซอเขียวซอยได้นะคะแต่ทุกคนจะช่วยครูบาอาจารย์ได้ไหมแค่นั้นแหละนะคะได้แล้วก็ซอยครูบาอาจารย์นำพี่น้อง ชอบก็จัดคัดกระพานนะคะ ทวนให้อีกรอบนะคะ รัฐบาลไทยหนุ่มบางเกลืองวดวันที่16มีนาคม67นะคะ3ตัว950 650นะคะเน้นเลยนะคะ 950 650 เน้นทั้งสองคู่เลยนะคะ ส่วนสองตัว 69 96 59 95 49 94 79 97 89 98 29 92 26 62 50 05 99 และ 66 แคปหน้าจอค่ะ บนล่างล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนี้แตกปังๆ รวยแท้สุคนพี่น้องค่ะ เน้นไปที่ 05 และ 50 เม็ดเดียว โชคดีมีชัยกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ